สวัสดีครับหมอแต้มช่อง blackcatseer นะครับวันนี้มา pick a card กันในหัวข้อ ข้อความจากคนรักเก่าถึงคุณนะฮะแล้วก็มาดูกันว่าตัวเขาเองเนี่ย มีความรู้สึกอยากกลับมาหาเราไหมนะฮะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด3ใบนะครับ ใบที่1 2 แล้วก็3นะครับ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับผมคำทำนายเป็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฟังคำทำนายกันได้เลย สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่1นะครับ มาดูกันว่าข้อความจากคนรักเก่าเนี่ยฮะเขาอยากจะสื่อสารอะไรถึงคุณ นะครับ เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ความรัก ระหว่างเราสองคนกันก่อนนะฮะ โอเค Ten of Swords นะครับ ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วอะครับ ไม่ว่าจะตัดสินใจยังไงก็ตามนะฮะเราสองคนเนี่ยมีความรู้สึก เสียใจนะฮะกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่เหมือนกับว่าเหตุผลที่เราสองคนได้พูดคุยกันถึงความสัมพันธ์เนี่ยฮะ มันคือเหมือนข้อตกลงที่ เรา อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คิดถึงข้อตกลงเนี่ยครับว่าถ้ามันไปต่อครับมันอาจจะ กัดกินกันหรือทำร้ายกันไปเรื่อยๆทีเล็กทีละน้อยนะฮะเป็นความสัมพันธ์ที่โอเค เรายอมเจ็บแล้วให้มันจบอะไรประมาณเนี้ยนะฮะซึ่ง ถามว่า มันเป็นการใช้เหตุผลในการตกลงขนาดนั้นไหมผมรู้สึกว่า เหตุผลนะครับเป็นปัจจัยสำคัญแต่ว่าในอารมณ์ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่า ทั้งสองฝ่ายครับจะต้อง พยายามยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ได้นะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยฮะหลายๆอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนเหมือนกันในตัวของความสัมพันธ์นะฮะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในปัจจุบันณเวลานี้เนี่ย อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เราก็เขาที่เริ่ม เปิดใจ ให้กับคนใหม่ๆเข้ามา เป็นลักษณะแบบนี้ซึ่ง จะไปถึงขั้นไหน step ไหนแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบริบท นะฮะแต่เรามาอ่านความรู้สึกที่มีระหว่าง เรากับคนเก่าที่เรานึกถึงกัน นะครับ ผมรู้สึกว่าในความรู้สึกที่อยู่ลึกๆในตัวเขาอะครับ มันเป็นความรู้สึกที่ปล่อยเขาไงปล่อยเบลอปล่อยให้มันเป็นไปอะครับ เพราะว่าหลายๆอย่างในตัวของความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความชัดเจนในสิ่งที่เกิดขึ้นพอสมควรไม่ว่าเหตุการณ์ไหนจะเกิดแล้วมันเป็นเหตุที่ทำให้เราสองคนต้องเลิกลากันไปเนี่ยตัวเขา รู้สึกดีและเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เขาเรียกสิ่งที่มันเกิดอะฮะ แล้วก็ปล่อยมันเป็นไปนะครับในปัจจุบันเนี่ยตัวเขาเองก็ปล่อย เรื่อยๆชิลๆไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะมากมายถามว่า เรื่องการงานอะไรต่างๆมีอุปสรรคไหมก็เป็นธรรมดาในชีวิตของคนเราที่จะต้องเจออุปสรรคอะไรที่ เข้ามาทดสอบอยู่แล้วนะฮะ จะเป็นลักษณะตรงนี้นะครับ ลึกๆแล้วเนี่ยสำหรับกองที่1นะความรู้สึกของผมนะครับมันให้น้ำหนักไปในเรื่องของความชัดเจนในแง่ของเหตุผลถ้าในแง่ของเหตุผลเนี่ยมันชัดเจนแต่ถ้าเป็นในแง่ของความรู้สึกครับมันเป็นความรู้สึกที่เขาอะนึกถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทีไรเนี่ย มันก็จะมีความ เจ็บปวดอยู่ลึกๆมีความเสียใจมีความรู้สึก วิววิวอยู่อะครับเป็นลักษณะแบบนั้นนะฮะ ตัวเขาเองอะครับก็ยังคงแอบส่องแอบมองเราอยู่ ในขณะเดียวกัน ที่เขายังแอบส่องแอบสงสัยเราอยู่นะตัวเขาเองเนี่ยก็ยังคงเปิดใจ หมายถึงว่ายังไงหมายถึงว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คือไม่ได้ปักหลักว่า โอเคฉันจะต้องกลับมาให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันกลับมาคืนดีกันได้นะในขณะเดียวกันเขายังคงดูลาดเลาของเราไปด้วยในขณะเดียวกันเขาก็เปิดโอกาสให้เขาได้เจอคนใหม่ๆเช่นเดียวกันนะฮะเหมือนตัวเขาเองอะครับไม่ได้ปิดกั้นใครที่จะเข้ามา แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมถ้า วันนี้ เราได้กลับไปแก้ไขอดีต นึกถึงทีไร ยังคงจินตนาการถึงช่วงเวลาที่ เราได้ย้อนเวลากลับไปแก้ไขตรงนั้นเนี่ย มันจะเป็นยังไงเนาะถ้าตอนนี้เรายังอยู่ด้วยกันเราจะรักกันมากขึ้นไหมอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นส่วนของจินตนาการนะครับที่เขา สร้างขึ้นมาว่า ถ้ามันมีแต่เรื่องดีๆอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไง นะฮะ ในการที่เขามาส่องหรือเขา มาดูโซเชียลมีเดียของเราหรือใดๆก็แล้วแต่ครับ ตัวเขาเองอ่ะเหมือนอยากรู้ความเคลื่อนไหวของเราว่าเราเป็นยังไงเราสบายดีไหม แต่ถามว่ามีการคาดหวังในการที่จะ take action ไหม ก็ ไม่เชิง ว่าจะ take action ขนาดนั้น นะฮะ มันเป็นความรู้สึกของคนที่โอเคเราอยากรู้อะแต่เราไม่ได้มีการคิดเชื่อมโยงไปต่อว่าเฮ้ยเราจะต้องทำยังไงดีกับคนคนนี้อย่างเงี้ย ในสิ่งที่เขาอยากบอกอะครับ เหมือนกับว่าตัวเขาอะอยากบอกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เขายังคงรักเราเสมอนะฮะ Two of Cups นะครับ และเราอะเหมือนเป็นความสดใสในชีวิตเขา ตัวเราเองเข้ามาเปลี่ยนแปลงเขาในหลายๆด้านหลายๆมิติ สิ่งที่ เราสองคนได้ผ่านกันมาครับ เหมือนเราได้ใช้เวลาส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ร่วมกัน ในการแชร์ริ่งหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะมีการช่วยเหลือ support กัน ซึ่งเขารู้สึกว่าเขา appreciate กับความสัมพันธ์ที่มันเคยเกิดขึ้น แม้ว่าในตอนนี้มันจะ ไม่สามารถไปต่อได้ หรืออาจจะไปต่อได้ยากก็ตาม แต่เมื่อนึกถึงทีไรครับ เขายังคง appreciate ยังคงรู้สึกยินดีที่เราได้มาเจอกัน เสมอ นะฮะ นี่คือสิ่งที่เขา คิดแล้วก็อยากจะบอกนะครับ ถามว่า สถานการณ์ของความสัมพันธ์ในอนาคตเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ เหมือนกับหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี่ยครับ มันยังหาคำตอบไม่ได้ 100% หมายความว่า เรามีเหตุผลของเรา เขาก็มีเหตุผลของเขา ในบางเรื่องเขาก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นทั้งหมด ตัวเราก็เหมือนกัน ตัวเราก็ ไม่เข้าใจในบางอย่างของเขาทั้งหมด มันเหมือนกับว่าคำตอบหรือว่ากุญแจสำหรับเรื่องราวตรงนี้เนี่ย มันยังไม่เขาเรียก มันยังไม่ถูกไขหรือถูกเปิดออกมาทั้งหมด หรือเราอาจจะมีข้อเท็จจริงบางอย่างที่วางอยู่ตรงหน้า แต่ว่าพอมันมองจากคนละมุมอะครับ มันทำให้มุมมองหรือสิ่งที่นำไปคิดนำไปตีความเนี่ย มันแตกต่างกันนะฮะ จุดนี้เนี่ยมันเลยเป็นจุดที่ทำให้สถานการณ์ ความรัก ความสัมพันธ์กับ คนคนนี้เนี่ย มันไปต่อได้ ถามว่า ยากไหม มันก็ยากในแง่ของการที่จะกลับมา return ในเชิงของ relationship นะฮะ แต่ถ้าเป็นในแง่ของการกลับมาพูดคุยปรึกษากันเรื่องทั่วไปนู่นนี่นั่นเนี่ยครับ ผมว่ามีโอกาสในการที่จะได้กลับมานะฮะ ในวันที่เหมือนกับเราและเขาไม่ได้หลงเหลือความรู้สึกที่ อ่อนไหวหรือ emotional ต่อกันอ่ะ มัน พอถึงจุดหนึ่งอ่ะ พอทั้งเราและเขาอ่ะเริ่มเฉยๆกันมากขึ้นเนี่ยมันจะกลับมาพูดคุยกันได้โดยที่ ไม่ได้มีอารมณ์ร่วมหรือความคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็จะเป็นการพูดคุยปรึกษากันในแง่ของคนที่โอ้เราเคยรู้จักกันนะ เราเคยรู้ว่าเธอชอบแบบไหน เธอมีสไตล์แบบไหนอะไรเงี้ย มันก็จะสามารถกลับมาพูดคุยกันได้นะครับ นี่ก็จะเป็น ข้อความ จากคนรักเก่าสำหรับไพ่ใบที่1นะครับ โอเค ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ได้เลยนะครับ คำทำนายเป็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับ วันนี้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกใบที่1นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่2นะครับ มาดูกันว่าข้อความจากคนรักเก่าที่คุณนึกถึงเนี่ย เขาอยากจะสื่อสารอะไร ถึงคุณนะฮะ ขอดูสถานการณ์ความรัก ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะว่าเป็นอย่างไร โอเค โอเค เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ ตัวเราอะครับ แล้วก็ตัวเขาเนี่ย มีความฝัน หรือว่ามีเป้าหมายที่ต้องดำเนินนะฮะ บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เป็น long distance ก็ได้ มีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ หรือ อาจจะเป็นในเรื่องของระยะเวลาที่ไม่ตรงกัน เอาง่ายๆคือ มีระยะ ของความสัมพันธ์นะฮะ ทั้งเรื่องของระยะทางก็ดี หรือเรื่องของเวลาก็ดี ที่เป็นลักษณะของจิ๊กซอว์ที่มันไม่แมทชิ่งกันนะ ในส่วนของสภาพแวดล้อมนะฮะ แต่ว่าในแง่ของความสัมพันธ์ใดต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะ ผมมองว่าเรื่องราวดีๆเนี่ยฮะ มันก็ยังคง ตราตรึงใจกันอยู่ นะฮะ เพียงแค่ว่าสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมเนี่ยไม่เอื้ออำนวยให้เราสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปได้ นะครับ เรามาดูปัจจุบันกันดีกว่านะฮะ เหมือนปัจจุบันนะครับ ต่างฝ่ายต่างโฟกัสอยู่กับเรื่องราวของตัวเองนะฮะ คือเหมือนกับว่า มีการสนใจกันหรือส่องกันไหม ผมรู้สึกว่าตัวของเขาเองเนี่ยไม่ได้โฟกัสถึงเรื่องของความสัมพันธ์ เลยนะฮะ ยังโฟกัสในเรื่องของงานพยายามจัดการภาระหน้าที่ต่างๆที่ เกิดขึ้นในตัวเขาอะฮะ คือรู้สึกว่าในหนึ่งวันของเขาเนี่ยผ่านไปเร็วมากนะ แค่หลับตาก็สามารถแบบ หลับได้เลยอะไรประมาณนี้ คือมันเหนื่อยมันเพลียมันหลายๆอย่างอะครับ บางทีเราเจอความเครียดในเรื่องของงานหรือชีวิตประจำวันมา มันก็หมดแรงแล้วไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องอะไรอื่นๆอีกเลยนะครับ ผมก็เลยมองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันต่างฝ่ายต่าง เขาเรียกว่าไง หมด passion หมดไฟในการที่จะพยายามต่อกันและกัน มันก็เลยทำให้ตัวของความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเป็นในลักษณะที่ต่างคนต่าง แยกย้ายกันไปเติบโตไปทำหน้าที่ของตัวเองอะครับ ซึ่ง ถามว่า มันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่ชอบกันไหม เป็นความรู้สึกโกรธหรืออะไรที่มันมีไหม มันไม่ได้เป็นความรู้สึกแบบนั้นนะครับ เหมือนต่างฝ่ายความรู้สึก ต่อกันเป็นในแง่ของแบบ เป็นกราฟนิ่งอะ แล้วก็ไปจริงจังกับเรื่องของ การงานการเรียนหรือว่าการพัฒนาตนเอง เป็นหลักนะฮะ มาดูกันว่า ความสัมพันธ์ของเรานะฮะจะเป็นยังไงต่อไปแล้ว เขามาส่องเราไหมหรือเขามีคนอื่นไป หรือยังนะฮะ โอเค โอเค ถามว่าตัวเขามีคนอื่นมีใหม่ไปหรือยัง อันเนี้ยเป็นลักษณะที่เห็นไม่ชัดนะฮะ แต่เป็นลักษณะของคนที่เขา strong อะครับ เขา strong เขาสามารถอยู่ได้แบบว่า เวลาที่เลิกงานหรือต้องการผ่อนคลายอย่างเงี้ย ก็ออกไปเจอเพื่อน ออกไปเจอสังคมของเขา ถามว่าตัวเขาเนี่ยปิดใจไม่มีใครเลยไหม ผมรู้สึกว่าถ้ามีใครเข้ามาทำความรู้จักหรือเข้ามา make friend อะไรประมาณเนี้ย เขาก็คุยได้กับทุกคน คือเป็นคน friendly อะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นลักษณะของการพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ก็ขอให้ได้แบบ เป็นแบบทำความรู้จักกันไปก่อน เป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรประมาณเนี้ยฮะ ในสิ่งที่เขามองมาหรือรู้สึกถึงคุณเนี่ย มันก็มีนะ อยากแชร์ อยากเล่าเรื่องอะไรประมาณเนี้ย เหมือน ที่เคยผ่านมาครับ มันเป็นความรู้สึกที่แบบวันหนึ่งเขาไปเจอเรื่องนู่นเรื่องนี่มา มันก็แอบคิดนะว่า ถ้ามีใครสักคนหนึ่งให้ ได้เล่าได้แชร์ได้บ่นได้ระบายอะไรบางอย่างให้ฟังเนี่ย มันก็คงจะดี ในอีกแง่หนึ่งเขาก็สามารถเป็นผู้ฟังที่ดีได้ คือ เหมือนกับว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งอยากบ่นอยากเล่าอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็สามารถพร้อมที่จะเป็น ผู้รับฟังและให้คำปรึกษาที่ดีได้เช่นเดียวกัน นะฮะ ถามว่าเขาอยากกลับมาไหมตอนนี้ครับตัวเขาเนี่ยยังไม่พร้อมในการที่จะกลับมาขนาดนั้นนะฮะยังคงอยากโฟกัสเรื่องงานต่างๆอย่างที่ได้กล่าวไปนะฮะ เป็นในลักษณะของคนที่ยังไม่พร้อมที่จะเก็บเรื่องอะไรต่างๆมาคิดเหมือนกับว่าถ้ามีความรักความสัมพันธ์เขาก็เป็นคนที่ อยากทำให้มันดีอ่ะ อยากทำให้มันดีอยากทำให้มันเติบโตอะไรเงี้ยถ้ามันมีจะต้องกักกักกันไว้อะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากให้ ตัวเราอะครับเข้ามาเสียเวลากับเขา เขาอยากให้ตัวเองตัวของเขาเนี่ยเติบโตและมั่นคงกว่านี้ในขณะเดียวกันเขาก็อยากให้เราเนี่ยมีอิสระในการที่จะไปเติบโตในเส้นทางของเราเช่นเดียวกัน ถามว่า ถ้าเราจะมีคนอื่น หรือมีคนเข้ามาจีบเราเขาหึงไหม ตัวของเขาเองอะครับมองว่าถ้าคนคนนั้นเนี่ยดีกับเรา สามารถดูแลเราได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ เขาก็จะไม่หึง เขาก็จะยินดีแล้วก็ appreciate กับ สิ่งที่เราได้เจอถ้ามันดีกว่า ตอนที่เรากับเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันอะ เขาโอเค นะฮะดูพระเอกมากเลยนะฮะแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะตัวเขายังมองว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เขาไม่อยากเก็บอะไรมาคิด ยังไม่ได้อยากรู้สึก เหมือนต่อให้จะรู้สึกเขาก็จะมาแบบกักๆไว้ก่อนนะ เพื่อที่เหมือนกับว่าไม่ให้มีสิ่งรบกวนจิตใจเขาอะไรเงี้ยครับอ่ะมาดูกัน ข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะฮะ เฮ้ยเหมือนกองที่หนึ่งเมื่อกี้เลยไพ่เหมือนกันเลยนะฮะ ตัวเขามองว่า ตัวเขาอยากบอกว่าเนาะเขายังรักคุณอยู่นะฮะคุณเป็นความสดใสในชีวิตเขาเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มหลายๆอย่าง ทุกครั้งที่เหมือนเราได้เจอกัน ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ย มันโคตรมีความสุขเลย มันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเรามาเติมความหมายบางอย่าง มาให้นิยามมาให้ definition กับเรื่องบางเรื่องในชีวิตของเขา และเขารู้สึกว่า ในสิ่งที่ เราผ่านมาด้วยกันอะมันไม่ใช่แค่ความสุขหรือช่วงเวลาดีๆ หลายอย่างอะมันมีความหมายสำหรับเขามากเลยนะฮะถ้ามีโอกาสโอ้ย The Lover ด้วยแล้วก็ Two of Cups นะฮะเขายังอยากกลับมาเสมอ อยากกลับมาสานสัมพันธ์กับเราในวันที่ พร้อม เมื่อไหร่ก็ตามที่ เขาสามารถ เป็นคนที่ดีสำหรับเราได้ เขาอยากกลับมานะฮะ ไม่ได้แค่เรื่องงานเงินดีอย่างเดียวแต่งานเงินดีนั่นอีกเรื่องนึง แต่มันคือการพร้อม ที่จะพัฒนา พร้อมที่จะดูแลซึ่งกันและกัน เขาอยากกลับมาดูแลอยากกลับมา เหมือนกุมมือเราไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เป็นความรู้สึกที่ว่า ถ้าได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาเองครับก็อยากจะกอดเราไว้ให้แน่นๆ ไม่ปล่อยเราไปไหนอีก เพราะว่าเขาเป็นคนอบอุ่นคนหนึ่ง นะฮะ เขาอยากดูแลครับเพียงแค่ว่าพอสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยเขาเลยเลือกที่เหมือนกับว่าโอเคเขาก็จะไม่ต้องมาคิดหรือกังวลเรื่องของเรา เราก็เหมือนจะไม่ต้องได้กังวล ในเรื่องต่างๆของเขา อะไรประมาณนี้ แต่ถ้ามันมีโอกาสเมื่อไหร่ แล้วจังหวะเวลาตอนนั้นพร้อม แล้วก็ในวันนั้นเขายังไม่มีใครและเราก็ยังไม่มีใคร มันสามารถเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามอะครับ เขายังรู้สึกว่า เขายังรัก แล้วอยากให้คนที่จูงมือเข้าประตูวิวาห์ฮะ เป็นเรา ยังไม่มีความรู้สึก ว่า จะมีใครมาแทนที่ตรงนี้ได้ เขามองว่าถ้าจะมีใครมาแทนที่ตำแหน่ง ตรงนี้ได้เนี่ย คงเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เรายังคงเป็นเจ้าของ ที่ตรงนั้นในใจเขาเสมอนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก กับเรานะครับเฮ้ยดูโรแมนติกมากเลยนะฮะ แล้วก็ไพ่ความรักขึ้นขนาดนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า ยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่นะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่2นะครับก็ จบลงไปแล้วสำหรับคำทำนาย นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหมอแต้มด้วยนะครับคำทำนายเป็นอย่างไรสามารถ คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะเหมือนกองที่2เนี่ยเป็นฟีลแบบ ถ้ามันใช่อ่ะเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย นะฮะก็จะเป็นลักษณะประมาณนั้นก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่3นะครับมาดูกันว่าข้อความจากคนรักเก่า เนี่ยเขาอยากจะสื่อสารอะไรถึงคุณกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขอดูสถานการณ์ความรักที่ เกิดขึ้นระหว่าง ตัวเขากับตัวคุณกัน นะฮะ โอเค เหมือนการตัดสินใจที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความ ผิดหวังเสียใจอยู่เหมือนกันนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับ มันเกิดจากเขาไงเกิดจาก การกระทำบางอย่างหรือเกิดจากเหตุผลบางอย่างที่ มันทำให้เรารู้สึกว่า จุดนี้เนี่ย มันเป็นจุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์นะครับ ระหว่าง เรากับเขา ซึ่ง ถามว่ามันเป็นเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่อยากให้เกิดขึ้นไหม ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันคาดไม่ถึง คือไม่ว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มันจะ ดีมากหรือน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันทำให้เรา หรืออาจจะเป็นเขาเองที่ มองความสัมพันธ์ตรงนี้เปลี่ยนไปนะฮะ แล้วมันก็นำไปสู่ การเปลี่ยนแปลงสถานะ ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของการเลิกราต่างๆนะครับ แน่นอนว่า มีความ เสียใจต่างๆที่เกิดขึ้นณเวลานั้น เพราะว่าเป็น energy ที่เราสองคนต่างไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้ นะฮะ ซึ่งในปัจจุบันตรงนี้เนี่ย ตัวเขาเองเนี่ย ยังคงรักเราอยู่นะฮะ ยังคงรักเรา ยังคงอยากติดต่อพูดคุยมาเสมอ นะครับ เหมือนประมาณว่า มีทั้งความรัก แล้วก็ ทั้งความเสียใจอยู่ในตัวในสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นอารมณ์ที่มันตีคู่มาพร้อมกันนะครับ ทั้งมีความรัก มีความผูกพัน มีความอยากคุย อยากติดต่อ แล้วก็มีความเสียใจผิดหวังไปในตัว ตัวเขาเองอะครับ ก็ยังคงอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้เสมอ ไม่ว่าจะกลับมาในสถานะไหนก็ตาม จะเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จัก หรือเป็นในลักษณะของหุ้นส่วนคนให้คำปรึกษากันใดๆก็แล้วแต่ นะฮะ ตัวเขาเองอะครับ ยังคง อยากมีเราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีในชีวิต ยังไม่อยากให้ตัวเราครับกลายเป็นคนอื่น ไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันจะเป็นยังไงก็ตาม คุณกับเขาเนี่ยจะติดต่อกันบ้าง หรือบางคนอาจจะไม่ติดต่อกันเลย แต่ในความรู้สึกของเขาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบ วันหนึ่ง ถ้ามีโอกาส ก็ยังอยาก ให้ตัวของเราเนี่ย หรือตัวของคุณเนี่ย อยู่ในชีวิตของเขา อยู่ในชีวิตของกันและกัน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะ ใดก็ตาม และเขาไม่ได้คาดหวังด้วยว่า จะต้องเป็นแฟนหรืออยู่ในสถานะของคนรัก นะฮะ ขอแค่ไม่หายจากกัน ไม่กลายเป็น คนอื่นน่ะ เขาโอเคมากๆ นะฮะ มาดูกันว่าตอนนี้เนี่ย เขาแอบส่องคุณไหม แอบมีความหวัง จริงๆมันก็ได้คำตอบไปแล้วเนาะ <laughs> เอามาดูกันในสถานการณ์ทั่วไปของปัจจุบันสิ ว่าเขากำลังโฟกัสอยู่กับ สิ่งไหนแอบมองคุณไหม หรือว่ามีคนอื่นไปหรือยังเอ่ย โอเค ตัวเขาเองอะครับก็โฟกัสอยู่กับเรื่องของการเงินของเขาเหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องของการดูแลตัวเอง นะฮะ นึกถึงเมื่อเขานึกถึงความสัมพันธ์ของเราทีไรเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เขารู้สึกประหม่ารู้สึกไม่มั่นใจเหมือนกัน นะฮะตรงนี้เนี่ยมีคำว่า friend ขึ้นมาด้วย คือบางทีเนี่ยในการที่จะกลับมาสานสัมพันธ์เนี่ยเขายังคงอยากเป็นเพื่อนนะฮะแต่ไม่ใช่เป็นแบบเป็นเพื่อนเฉยๆยังคงอยากเป็นเพื่อนที่ดีอะในความรู้สึกของผมอะครับที่ไพ่สื่อมามันเป็นลักษณะของคำว่า กัลยาณมิตรที่ดีนะฮะ เป็นลักษณะประมาณนั้น นะครับ เหมือนยังอยากให้ความสัมพันธ์ของเรามันสานต่อไปได้นะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นการกลับมาเริ่มต้นใหม่ นะคือเราสองคนอะพอมันเลิกคนเราอะพอมันแยกจากกันไปปุ๊บเขาก็ไปเติบโตในเส้นทางหนึ่ง เราเองก็ไปเติบโตในเส้นทางหนึ่ง มันก็อาจจะทำให้มีมุมมองที่แตกต่างกันพอกลับมาเจอกันปุ๊บแน่นอนว่า มันไม่มีใครเหมือนเดิมไม่มีใครที่ เหมือนตอนนั้นที่เราคบกันต่างคนต่างเติบโตขึ้นเขาก็ยินดีที่จะทำความรู้จักกับเราใหม่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะ เพื่อนหรือสถานะใดๆก็ตาม นะครับนะฮะ Hope นะครับตัวเขาก็ยังคงมีความหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่ นะครับ สถานการณ์ความสัมพันธ์ณตอนนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่า เขาอยากให้ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน healthy อ่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลับมา take action ในทันทีนะเขาก็ดูลาดเลาอยู่เหมือนกันดูความเป็นไปได้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงมันจะ กลับมาในรูปแบบไหนได้บ้างนะคะถ้ามีโอกาสเขาก็อยากพาเราไปกินอะไรอร่อยๆพาไปนู่นนี่นั่นเหมือนกับว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์กันถ้าตัวเขาเองกลับมาสำหรับเพื่อนกองที่3นะครับ ยังไม่อยากให้ไปตีความอะไรเยอะว่าเอ๊ะเขากลับมาทำไมเขาอยากกลับมาคบหรือเปล่าจริงๆแล้วเขาก็อาจจะอยากกลับมาเหมือน ให้เรายังคงเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไม่อยากให้กลายเป็นคนที่รู้จักกันเฉยๆอะไรประมาณนี้ มาดูกัน ต่อเลยนะครับถึงข้อความที่ เขาอยากจะ บอกกับเรา นะครับ มันเป็นความสนิทสนมที่จะบอกว่าเป็นแฟนหรือเป็นคนรักเก่าก็ไม่เชิงนะฮะตัวเขาเองนะครับมีความผูกพัน กับเรา เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยเหมือนเรา ผ่านทุกข์ผ่านสุขผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันมีลักษณะของการ เติบโตมาด้วยกันในบางความสัมพันธ์ คนเราอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าของกันและกันเพราะมันผ่านแต่สุขไง แต่ตัวของเขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่า เราผ่านทุกข์กันมาด้วย มันมีค่ามากสำหรับตัวเขานะฮะ และสิ่งที่เขารู้สึกคือในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ตัวเขาเองอยากขอบคุณที่ทำให้ตัวเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นทำให้ตัวเขาอะเก่งมากขึ้นนะฮะในความที่ เขาเคยเป็นคนใจร้อนต่างๆนะฮะ เราเองก็เข้ามาเติมเหตุผลเติมความรู้สึกความใจเย็นต่างๆคอยเป็นน้ำที่ชโลมให้นะฮะเขารู้สึกดีกับเราอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะฮะ เขาอยากเป็นคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ เขาอยากเป็นกำลังใจให้เรา อยากคอยประคองอยากคอยถามไถ่ในวันที่ เราเหนื่อยเราล้าว่าเรายังไหวไหม เป็นกำลังใจให้นะอะไรประมาณเนี้ยคืออยากเป็นกำลังใจให้ในทุกช่วงเวลาชีวิตของเราเลย นะครับถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะยังทำไม่ได้นะครับจะได้แต่มองอยู่ห่างๆเนาะทำอะไรไม่ได้ นะครับ บางทีก็เหมือนพยายามจะไม่รับรู้เรื่องราวของเราแต่ก็มีที่แอบมาดูแอบมาส่องแอบมาติดตามความเคลื่อนไหว เป็นความรู้สึกที่ตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เขาเป็นอะไร บางวันเขาก็อยากลืมเรื่องของเราไปแต่บางวันเขาก็ อยากสนใจเรื่องของเราอะไรประมาณนี้ตัวเขาเองครับไม่ว่า ความสัมพันธ์จะเลิกไปนานแค่ไหนเขายังคงมีความสับสนอยู่ กับความรู้สึกที่มีต่อเรา ตัวเราเนี่ยเป็นคนที่เข้าไป impact ต่อ ความรู้สึกของเขาพอสมควร นี่แหละครับคือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารมานะฮะ ตัวหมอดูเองอาจจะพูดวกวนสับสนนิดหน่อยในกองที่3ไม่ได้หมายความว่าเป็นกอง3แล้วเบลอนะ แต่ความรู้สึกของเขาเนี่ย ที่จับ energy ได้หรือจับพลังงานได้ครับ รูปแบบมันเป็นแบบ ความสับสนอะความมึนงงเหมือนเขาไม่รู้ว่าจะรู้สึกยังไง เหมือน วันหนึ่งรู้สึกแบบนี้ วันหนึ่งก็รู้สึกอีกแบบหนึ่งบางวันเหงา บางวันคิดถึงเราบางวันก็แบบอยาก move on อยากเดินต่ออะไรประมาณเนี้ย แต่ บาง energy ก็เป็นความรู้สึกที่แบบmove on ไปได้ระดับหนึ่งแล้วเพียงแค่คิดว่า ถ้ากลับมา เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมันก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมันก็คงจะดีนะอะไรประมาณนี้เหมือนความรู้สึกที่จับได้มันเป็นความสับสนงุนงงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วแต่อารมณ์ <laughs> มีความอินดี้อะไรประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกแล้วก็สัมผัสได้สำหรับ คนรักเก่าของเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่3นะครับก็ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำทำนาย นะฮะ ก็ จะบอกเพื่อนๆกองที่3ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหมอแต้มกันด้วยนะครับคำทำนายเป็นอย่างไรสามารถ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับฟังนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ